พี่เจนน้องจ๋ารอนานแล้วนะทำไมถึงไม่มาเปิดประตูให้น้องจ๋าสักที
ขอโทษครับคุณหนูเดี๋ยวพี่เจนเปิดประตูให้ครับ มาแล้วครับคุณหนู เชิญเลยครับ
แล้ววันนี้พี่เจนจะพาน้องจ๋าไปเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย
นี่เลยครับแทนสวนสนุกดรีมเวิลด์
โหสวยจังเลยอยากจะบอกว่าน้องจ๋าไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นานมากแล้วนะคะ
ถ้าน้องจ๋าดีใจพี่เจนก็ภูมิใจครับ
อ้าวพี่เจนยังช้าอยู่อีกรีบไปซื้อตั๋วกัน
เอ้าคุณจ๋ารอพี่เจนด้วยสิครับ สวัสดีครับผมเจนพบนะครับ
สวัสดีค่ะ ส่วนนี้คือน้องจ๋าค่ะ
วันนี้เราจะพามาเที่ยวดรีมเวิลด์กัน
ใช่
ส่วนเมื่อกี้เป็นแค่แซวพี่ขำๆเฉยๆน้องจ๋าพร้อมเที่ยวยังครับ
ใช่ ยังเลยค่ะพี่เจน
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้จ๋าลืมหยิบกล้องมาค่ะ
เฮ้ยพี่ก็ลืมหยิบมา
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนรถกล้องอยู่รถนะเดี๋ยวมาโอเค
โอเคค่ะ
มาแล้วครับกล้อง
พี่เจนเอาแต่กล้องมาแล้วแฟลชล่ะเดี๋ยวถ่ายไม่สวยนะ
อ้าว ต้องพี่ไปอีกรอบเหรอเนี่ยเอาฝากกล้องก่อน
อืม โอเค
ปึ๊บ มาแล้วครับกระโดดไม่มา
โหยมาช้าจังเลยอ่ะแล้วขาตั้งกล้องอ่ะ
นิดหน่อย ขาต้องกล้อง
เผื่อถ่ายด้วยกัน
อีกรอบใช่ไหมวางไว้ก่อน มาแล้วครับขาตั้งกล้อง
โอเคครบสักทีพี่เจนยังไหวอยู่ปะเนี่ย
ยังจะถามว่าพี่ไหวอยู่หรือเปล่าไหวอยู่ครับ โอเคของครบแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับไปเลย
โอเค โหพี่เจนของเยอะขนาดเนี้ยเที่ยวไม่สนุกแน่เลยไหนจะต้องเล่นเครื่องเล่นอีกอ่ะ
นั่นสิแล้วเราของเยอะขนาดนี้แบกกันสองคนคงไม่ไหวแน่เลยอะทำไงดี
แล้วเราจะถ่ายรูปกันได้ไงอ่ะ
อ้าวพี่นั่นสิอ๋อพี่นึกได้แล้วเรามีไอเดียดีเราใช้มือถือถ่ายรูปไหม
อะไรอ่ะ อืมแล้วมือถือจะถ่ายรูปชัดจริงๆเหมือนกล้องได้เหรอ
ได้แน่นอนถ้าเรามี Nokia Lumia 820 0 0 0 0
อ๋ออ๋อใช่ใช่จ๋าเคยได้ยินมาว่า Lumia ถ่ายรูปชัดมากๆเลยแหละ
ใช่แล้ว Nokia Lumia 820อ่ะถ่ายรูปชัดมากเพราะพี่เคยทดสอบมาแล้ว
งั้นวันนี้เราก็ใช้ Lumia 820ถ่ายรูปกันนะพี่เจน
ได้เลยครับผม
แล้วของที่ขนมาเมื่อกี้ทำไงอ่ะ
ก็พี่ขนมาแล้วไงจ๋าก็ต้องขนกลับสิ
อะไรอ่ะโหเสียใจอ่ะ
เอาเลย มาตาจ๋าแล้ว พี่วิ่งไปเอามาตั้งหลายชิ้นนี่กลับชิ้นทิปกลับทุกชิ้นเลยนะ
อืม
อ่ะ ไปเลยครับรถอยู่ทางด้านนู้นไปเลย
อะไรอ่ะ
<laughs> Nokia Lumia 820 ครับเดี๋ยวเราไปดูรูปกัน น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปมุมนี้กันดีกว่ามุมสวยดี
ไม่เอาพี่เจนถ่ายไปก็ติดกับคนอื่นอ่ะ
น้องจ๋าไม่รู้ซะแล้วว่า Nokia Lumia 820 เนี่ยมีฟังก์ชันที่สามารถลบคนที่เราไม่ต้องการออกจากรูปได้
Lumia 820เนี่ยนะทำได้จริงเหรอ
แน่นอน แน่นอนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม
ยิ้มด้วย พอได้รูปมาแล้วใช่ไหมน้องจ๋าเดี๋ยวเรามาทำการลบบุคคลที่น้องจ๋าไม่ต้องการกันในรูปนี้นะโดยการเลือกฟังก์ชันปากกานี้เลือกลบวัตถุ
อืม
ปึ๊บ รอเครื่องประมวลผลแป๊บหนึ่ง ปึ๊บนี่แล้วมันก็จะบอกเป็นกรอบสีขาวว่าบุคคลใดจะถูกลบออกได้บ้าง
โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เราก็ลบเลยปึ๊บปึ๊บนี่จูงมือการลบเลยอิจฉา นี่ขาบางนี่ปึ๊บนี่ก็เหลือรูปน้องจ๋าชัดๆแล้วพอเราได้รูปที่ต้องการปึ๊บเราเซฟเลย
โห
ปึ๊บนี่ได้รูปแล้วเป็นไงสวยไหม
สวยอะสุดยอดไปเลยอะ
เดี๋ยวรูปนี้ขึ้นโพสนะ โอเค เป็นยังไงสำหรับฟังก์ชัน Remove Object ของ Nokia Lumia 820 สามารถลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกจากรูปภาพของน้องจ๋าได้เป็นไงครับเจ๋งไหม
เชื่อแล้วเชื่อแล้วสุดยอดมากเลยงั้นจ๋าขอยืมไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอ้าเดี๋ยวนี่รอด้วย เนี่ย ไอ้พวกนาย แข่งกับเราป่ะ ไอ้ยะ
พี่เจนมาเที่ยวเป็นชั่วโมงแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยอ่ะ
ไม่เอาอะแฟนคลับพี่เยอะเดี๋ยวเป็นข่าว
แฟนคลับอะไรเนี่ยอย่ามาขี้โม้ได้ปะเรื่องมากอ่ะ
โอเคงั้นขอรูปเดียวนะเอาเป็นฉากข้างหลังเป็นทะเลสาบแล้วกัน
เออได้ได้ได้
เราจะให้ใครถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฝรั่งคนนี้ถ่ายให้
จะดีเหรอคุยไม่รู้เรื่องนะ
Excuse me, take a picture please.
ฮะ
อ้าวพี่คนไทยเหรอ
โอ้ยให้เฮ็ดหยังเนี่ย
โอเคพี่ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ๋อได้สบายมากสบายมากโอ้ยถ่ายจังไดละบัดเนี่ย ฮะ
กดตรงนี้ครับพี่นี่ครับนี่ปึ๊บแล้วกดมา
เออนี่ค่ะ
อ๋อกดตรงนี้เนาะ อ้าว หนึ่งสองสาม ยิ้มได้ไหมล่ะ
ยิ้มแล้ว เป็นไงรูปคู่ของเรามาแล้ว
แต่จ๋าไม่ได้ยิ้มอ่ะ
ไม่เป็นไรก่อนที่จะส่งให้พี่ฝรั่งถ่ายพี่ตั้งเป็น group shot ไว้เราสามารถเลือกหน้าของเราได้ที่เราต้องการได้
ทำยังไงอ่ะ
เราเข้ามาเดิมเข้ามาปากกาปุ๊บเลือกเปลี่ยนหน้า หน้าจ๋ายังไม่ได้ยิ้มใช่ไหมปุ๊บ นี่หน้ายิ้มแล้ว
อ๋อจริงด้วยอ่ะ
ของพี่ยังไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่เลยหน้าพี่ยิ้มน้อยมากเลยอ่ะแต่หน้าดูดีอยู่แล้วไงเปลี่ยนนิดเดียว หน้าพี่ยิ้มแล้ว
โห
หน้านี้เลยนะปุ๊บเราเลือกเลยปั๊บ นี่เราก็ได้หน้ารูปหน้าที่เราต้องการแล้วปุ๊บ เอาใหม่ของน้องจ๋าเมื่อกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมอ่ะเลือก save
อ๋อ
ลองเลือก save ก่อนนะภาพมันจะเปลี่ยนเห็นไหมปุ๊บเราได้รูปที่ต้องการปุ๊บเรา save รูปเลย
สุดยอดไปเลยอ่ะ
ได้รูปหน้ายิ้มของเราแล้ว ถ่ายยังไงก็ดูดีดูดีเนี่ยขนาดอ้าปากยังเห็นลิ้นไก่
อืม อืม
เห็นไหม <laughs> โอเค
สุดยอดเลยเนาะพี่เจนสามารถเลือกภาพที่เราต้องการได้ด้วยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับฟังก์ชัน group shot เนี่ยแต่ปกติพี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ้าวทำไมอ่ะพี่เจน
จริง ก็ปกติทุนเดิมของพี่หน้าตาดีมากอยู่แล้วไงหม่อมย่าหม่อมแม่ให้มาดีอ่ะจริง
แหละ ช่างกล้าเนาะไปดีกว่า
ๆอ่ะ น้องจ๋าไปแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมเจนขอตัวไปกินสายไหมแป๊บนึง
พี่เจนพี่เจนน้องสายอยากเล่นน้ำตกอ่ะ
ไม่เอาพี่กลัวน้ำอ่ะ
แค่น้ำตกเนี่ยนะ
วันพี่อาบน้ำที่ไหนอะนะพี่ไม่เคยโดนเลย
งั้นถ่ายรูปให้น้องสายอย่างเดียวก็ได้
ได้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปน้องจ๋ากำตกให้แล้วกัน
งั้นถ่ายมันสวยๆด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้มีอะไรเด็ดๆเลยเนี่ย
โอเค
โอเคไป นี่เป็นไงได้รูปออกมาแล้วมี Cinemagraph
สวยมากเลย
แต่รูปนี้มีฟังก์ชันพิเศษนะ
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
สามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้ เช่นปึ๊บเห็นไหมทำให้น้ำตกขยับได้
โอ้ย
หรือว่าอาจจะเป็นหน้าน้องจ๋าขยับนิดนึง
จริงดิ
นี่เถาวัลย์ขยับ
สุดยอดไปเลยอ่ะ
เราสามารถเนี่ย save แล้วส่งให้เพื่อนดูได้นะ ว่าเนี่ยมาถ่ายกับน้ำตกหน้าขยับนึกๆ
ทำได้อย่างนี้เลยเหรอคะ
แน่นอนนี่เขาเรียกว่าฟังก์ชัน Cinemagraph นั่นเอง
โห
เป็นไง
แหมวันนี้พี่เจมีฟังก์ชันแปลกๆอ่ะมาให้เล่นตลอดเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับฟังก์ชัน Cinemagraph เนี่ยนะมันเอาไว้ถ่ายภาพเคลื่อนไหว อย่างเช่นคลิปแอนิเมชันแล้วพี่อาจจะพอถ่ายเสร็จพี่จะแชร์ลงผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อนๆก็สงสัยว่าเอ้ยพี่ทำได้ยังไงอะไรอย่างงี้
อืม แต่พี่เห็นเมื่อกี้ก็ใช้ง่ายดีนะได้รูปแปลกๆดีด้วยอ่ะ
แน่นอนฟังก์ชัน Cinemagraph บน Nokia Lumia 820เนี่ยใช้งานง่ายมาก
งั้นขอยืมไปถ่ายได้ไหมอ่ะสนุกดีอ่ะ
ได้แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นขอยืมไปถ่ายดีกว่าเนาะ แต่ต้องหามุมก่อนอ่ะ
แต่มีนะนู่นน่ะ
ตรงไหนอ่ะงั้นไปถ่ายตรงนู้นกันดีกว่าไป
นู่นไงมีผลไม้ไป จ๋าพาพี่มาที่ไหนเนี่ย
เข้าบ้านผีสิงไงมาเที่ยวดรีมเวิลด์ทั้งทีไม่เข้าบ้านผีสิงได้ไงเสียเที่ยวแย่เลย
ไม่เอาอ่ะพี่กลัวจ๋าเข้าไปคนเดียวแล้วกัน
แค่บ้านผีสิงเนี่ยนะ
ถ้าเกิดพี่เข้าไปแล้วหัวใจวายไปทำไงอ่ะ
เมื่อกี้พี่เจนก็ไม่ยอมเล่นน้ำตกกับน้องจ๋าทีนึงแล้วเข้าบ้านผีสิงสักทีเถอะครั้งเดียวนะครั้งหนึ่ง
มันจะดีเหรอ
ไปไปอย่าช้าไปไปไป
ช่วยด้วยไม่จริง
เป็นไงบ้างพี่เจนเข้าบ้านผีสิงจ๋าบอกแล้วว่าสนุก
ไม่ไหวแล้วเนี่ยจะเป็นลมจะอ้วกแล้ว
จริงเหรอไหนไหนเอาภาพที่เราถ่ายไว้ในบ้านผีสิงมาดูหน่อยสิ
นี่ไงพี่กำลังดูอยู่พอดีเลยเป็นไงชัดไหม
เออข้างในมันมืดข้างในมันมืดแต่ถ่ายออกมาชัดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ในที่ที่แสงน้อย Nokia Lumia 820ก็พอจะถ่ายภาพให้ที่มัน
อืม
ภาพคมชัดพอได้เหมือนกัน
แล้วพี่เจนได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ปะ
ได้พี่ถ่ายไว้ไหนๆก็กะจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกอยู่แล้วก็ต้องถ่ายไว้แน่นอนนี่ไง
จริงดิ โหเห็นมืดๆอย่างนั้นก็ชัดเนาะ
ก็พอได้นะ
โอเค งั้นเราไปเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่าอย่าให้เสียเวลาเลยไป
ให้พี่พักแป๊บหนึ่งเฮ้อะไปแล้วเออ
ไป พี่เจนพี่เจนจ๋าอยากรู้อะว่าถ่าย Lumia 820น่ะถ่ายยังไงให้สวยอะ
การถ่ายวิดีโอผ่าน Nokia Lumia 820 นะ มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่า ถ้าเราตั้งค่าถูกการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยออกมาสวยเหมือนกันหมดแล้ว
ยังไงอะพี่เจน
ป่ะเดี๋ยวพี่ไปทำให้ดูแล้วกัน
โอเค
สำหรับการตั้งค่าถ่ายวิดีโอนะ เข้าที่ฟังก์ชันจุดๆนี้
แล้วยังไงต่ออะ
ที่เป็นรูป 3 จุดนี่เราก็เลือกการตั้งค่าถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
สำหรับหมวดการตั้งค่าเนี่ย จะมีการตั้งค่าอันแรกเลยคือการสมดุลของแสง ก็จะมีให้เลือกเนี่ย Magma Daylight Fluorescent
อืมมีให้เลือกเยอะเลย
Incandescent ต่อมาก็จะเป็นหมวดโฟกัสต่อเนื่องก็คือพี่เปิดไว้เพื่อความคมชัดนั่นเอง
อ๋อ อืมอืมอืม
สุดท้ายก็จะเป็น หมวดของคุณภาพไฟล์ มันจะมีทั้งแบบ HD และ Full HD ซึ่งพี่เลือกไว้เป็น 1080p เป็นแบบ
คุณภาพ
Full HD นั่นเองเพื่อความคมชัดของวิดีโอ
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองถ่ายวิดีโอกันว่าจะชัดขนาดไหนโอเคไหม
โอเค
หลังจากเราอธิบายการตั้งค่าไปแล้ว
อืม
เรามาดูตัวอย่างของวิดีโอ ของ Nokia Lumia 820 กันว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่ อันนี้พี่ถ่ายเป็ด พี่ชอบเป็ด
เป็นยังไงบ้าง
นี่ดูสีที่ได้เห็นไหม
โอ้ยสวยมากเลยอะสีสดมาก
นี่คือขนาดไฟล์ Full HD นั่นเอง 1080p
อืมความละเอียดคมชัดมาก
ดูน้องเป็ดกระแทกกันนี่ก็ยังแบบไม่มีกระตุกนะเห็นไหมสวยปุ๊บ เรามาดู
ไหนอีก
คนเล่นเครื่องเล่นกันบ้าง นี่คือการถ่ายวิดีโอเป็นไง
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ
ภาพไม่มีสะดุดนะ
อืม
การถ่ายวิดีโอผ่าน Nokia Lumia 820
สีสดสวยมาก
ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ใช้ไม่ยากด้วยอ่ะ
ใช่ตั้งค่ามีอยู่แค่3อย่างเอง
ใช
แสง
่
โหมดกล้องอะไรอย่างนี้คุณภาพไฟล์
อืม สุดไปเลยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายอย่างอื่นกันต่อ
ไป
ST, what I represent. NY, hold it down for my peeps in the field. Do or die for the record, let it be known. Chrome's concealed, and any one of these niggas can blow your grill. Show your skill, you want war? Hold your steel. You want more? Unload text, you all can feel. Raw deal, you all peel, run for the hill, run for your shield. The battlefields blasting at will.
Smoke dog, you know my name out. Be the same till the day that I'm laid down. Niggas push me to the point, got a spray round. Take the street like for a game.
หลังจากที่อธิบายการตั้งค่าไปแล้วเรามาดูวิดีโอกันว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นไงกันบ้าง
ไหนไหน
นี่ไงเปิดให้ดูเลย
โอ
นี่ระหว่างที่เราขับโกคาร์ทกัน
้
เนี่ยพี่คันที่หนึ่งเลยเห็นไหม
โห โดนแซงหรือเปล่า
เฮ้ยได้ที่หนึ่งพี่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่ขับเร็วตัวพี่เบาเครื่องแรง
อ๋อ จริงเปล่า
เป็นไงภาพชัดไหม
จ้า ชัดมากภาพสวยมาก
นี่ ว้าบ ถ้าไม่มีกระตุกเห็นไหม
ความละเอียดนี่แบบ Full HD เลยอ่ะ
ใช่ เป็นไงสำหรับการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอผ่าน Nokia Lumia 820
ใช่ใช้ง่ายมากๆเลยนะ ฟังก์ชันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วย
ถ้างั้นน้องจ๋าเข้าใจขนาดนี้แล้วก็งั้นพี่ขอถามคำถามแล้วกัน
ได้เลย
Nokia Lumia 820 สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้เท่าไหร่
ความละเอียดสูงสุดของ Nokia 820 คือระดับ Full HD เลย
ถูกต้องนะครับรู้สึกแล้วมีอะไรอีกไหม
มีเปิดไฟ มีถ่ายภาพกล้องหน้า แล้วก็มีถ่ายโฟกัสแบบต่อเนื่องด้วย
เก่งมากๆเลยจริงๆสมกับเป็นน้องสาวพี่เลยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เป็นไงเหนื่อยไหมน้องจ๋า
ไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่เจน สนุกมากๆเลยอยากอยู่ต่ออีกต่างหาก
พี่ก็อยากอยู่ต่อเหมือนกันแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่รปภเขาเริ่มปิดเครื่องเล่นปิดประตูกันแล้วถ้าเกิดเราอยู่ต่อเนี่ยเราต้องค้างตามบ้านอินเดียแล้วแหละ
อืม งั้นเราก็กลับเถอะพี่เจน
อ่ะโอเคงั้นก่อนกลับเรามาแชร์ความรู้สึกก่อนดีกว่าว่าการใช้งาน Nokia Lumia 820 เนี่ยที่ Dreamworld เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างลองแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
ได้เลยค่ะพี่เจนสำหรับตัวจ๋าแล้วนะคะ ไม่เคยใช้ Lumia มาก่อนนะคะ คิดว่าใช้ยากนะคะ แต่ผิดคาดเลยค่ะ ใช้ง่ายมากๆเลยทีเดียว
ใช้ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ง่ายมากๆเลย โดยการถ่ายภาพวิดีโอ โดยมีฟังก์ชันเจ๋งๆนะ อย่างเช่นฟังก์ชัน Smart Shoot กับฟังก์ชัน Smart Graph อะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า Nokia Lumia 820 เนี่ยทำแทนทุกอย่างเลยก็เป็นสาเหตุที่พี่ให้น้องจ๋าเนี่ยเอาขาตั้งกล้องเอากระเป๋าต่างๆเนี่ยไปเก็บแฟลชเปิดไม่จำเป็นต้องใช้แค่มี
อืม อืม
Nokia Lumia 820 เพียงเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถทำแทนได้ทุกอย่างเก็บสมุดสะพายกระเป๋าแถมไม่ต้องพกพาของให้หนักอีกด้วย
งั้นทีนี้เราก็สบายแล้วดิไม่ต้องพกกล้องใหญ่ๆแล้วอะแค่มีมือถือเครื่องเดียวเราก็สบายตัวด้วย
ใช่
งั้นคราวหน้าเวลาจ๋ามาเที่ยวก็ไม่ต้องพกกล้องใหญ่ๆมาแล้วสิ หนัก แค่มีมือถือ Lumia 820 เครื่องเดียวอะก็สะดวกสบายแถมพกพาง่ายด้วย
ใช่พี่ก็ไม่ต้องมาแบกของให้จ๋าอีกหนักมากอย่างเมื่อเช้าเนี้ย
นั่นไง งั้นวันนี้เรามาลาท่านผู้ชมกลับบ้านกันดีกว่า
โอเคครับ <coughs> งั้นวันนี้ผมเจนและน้องจ๋า เจนจ๋าพาทัวร์มั่วยกแก๊งต้องลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่เราพาเรามาพาเที่ยวดรีมเวิลด์ในวันนี้
ค่ะ ใช
สำหรับวัน่นี้ทีมงาน Thaimobilecenter ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจ๋ากลับบ้านแล้วเดี๋ยวพี่พาขี่ม้า
บ้านพี่เจนไม่ใช่แล้วนะ
เดี๋ยวอาชากำลังวิ่งเลยใจเย็น อายเขาเนี่ยขึ้นมาขี่ม้าเด็กด้วย ไป